โอ้ คอยก็ไม่มีเงินอยู่ด้วย ไม่ไม่ได้ ลุงไม่อยู่
โอ้โห ไปเก็บชิปไปชุบเก็บชิปไปชุบเลย เก็บชิปไปชุบกันเอ้ยแกออกแล้วแกออกแล้วไม่ต้องเก็บหรอก เอาเลย คนนั้นไงออกแล้ว ก็เคยเล่นด้วยกันอยู่แต่คนเนี้ยรู้จักเนี่ยคนที่เหลืออยู่เนี่ย ตายเลย โอ้โห จะไปตายแล้วเนี่ย
โอ้แม่งคมเกิน
มันเจอของเคาน์เตอร์ น้ำหน่อยดิ หลังหินเนี่ย เฮ้ยรอรอรอ สองตัวว่ะ มันตายเลย มันโดนตีอื่นยิง เจอไหม เหี้ยละ โอ้ยแต่หิน หินโดนสวยคอปเตอร์ หลังหินได้ เนี่ย รอได้นะคอปเตอร์รอให้มันบวกกันได้นะเราอยู่กลางวงเลย ไอ้เตอร์สวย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 เตอร์จุกเดิน แน่กลางวงพอดีหนึ่งว่ะ หนึ่งตี้เห็นสองคนลงฝั่งพวกเองเลย เราไปช่วย อยู่ตรงพวกเองเลยเขาเห็นสองนะ แต่อาจจะมีมากกว่านั้น
我这边有人。
ไม่โอนหมด เอ้า
啊，对，没枪啊，在干嘛？
มันถามว่าทำอะไรเนี่ยทำอะไรกัน มันบอกว่าทำอะไรกัน สรุปมันอยู่ไหนอีกคนหนึ่ง ขอมี ซี โฟ ขอมี ซี โฟ คอปเตอร์อย่าเพิ่งไปขอมี ซี โฟ เพื่อนเข้า เจอเจอเจอ ดูนี่ไอ้เหี้ยเม็ดหมดนะอู้ เอาเลยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเจ็บมากเข้าเลยคอปเตอร์เอ้า นี่ไงเออ เพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเดี๋ยวเพิ่งชมนะ มีเสียงรถมา สโมกก่อนก็ได้นะ มันขับมาเร็วเออขับ เอ้ยรถมันคว่ำรถมันคว่ำรถมันคว่ำ สวยไอ้เหี้ย กูขำว่ะ มึงก็สู้ขับรถมารถคว่ำเนาะ สองตัวเลยข้างหลัง โอ้ไอ้เหี้ยยาหมดเหี้ยจัดเลยอะ เดี๋ยว อืมมันเจ็บมากคอปเตอร์ คอปเตอร์ขอยาหน่อย ไปดิคอปเตอร์ระวังหลังระวังนู่นขอยาหนึ่งระวัง ไอ้เหี้ยคอปเตอร์ยืนแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะหัว มีไหมฝั่งนั้น ส้มก่อน สวย อย่าเอ้ยเกาะแตกเลยอีกนิดเดียวเออ คอปเตอร์อยู่นี่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเออไอ้เหี้ยต้องอย่างนี้ดิได้กินไก่สองรอบแล้วคอปเตอร์ เออเหลือตัวเดียวนี่มาร์คส้มนี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป สวยคอปเตอร์ ไหน กี่ร้อยเมตร ประมาณกี่ร้อยเมตรคอปเตอร์ เออ ร้อยเมตรใช่ไหมเขาจะยิงมอต้า โดนไหม โดนไหมลงมา เตอร์ โอ้ มันเห็นปะเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้ยเม็ดอยู่ไงคอปเตอร์ไอ้เหี้ย ตาเลยเจ็บมากเจ็บมาก
สามสี่ตัวครบ
ตีหนึ่ง
ไม่มีมีใช่เหรอ
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ใช่สี่ตัว
เนี่ยตรงกูเนี่ย
ใช่สี่ตัวกูยิงอยู่เนี่ย
เอ้าตายหนึ่ง
เนี่ยกูกับโกมุดยิงอยู่เนี่ย
มันนอนอยู่มันนอนอยู่ ไอ้กูเห็นของอ่ะกูก็ดูตั้งนาน
เอ็ม สิบสี่เอ็ม สิบสี่ เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
กูเล่นตายกูเล่นตายกูเล่นตาย กูเล่นล่อให้นะไอ้ไอ้เร็วกูล่อให้
นอนมานอน ระวังมันนอน นอน ระเบิดเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมันหาย
อืม
ไปชาวซิมูเลียนโก้
เมื่อกี้มันชุบทันหรือว่ามันตายวะ
มันมันมันตายสอง
มันตายไปสอง
ไอไอตัวที่กูยิงอะไอตัวที่กูยิงตกอะ
ตายตาย
ไอ้มีรถข้างหน้ามีรถข้างหน้าโกมุดระวังเห็นไหม เราขับวนๆก่อนก็ได้
พักอยู่ได้ไหมกูกูติดพับจีอ่ะเอ้ยกูติดกูติด
เหลือกันแตกสองคนแล้ววะ เฮ้ย
เอ้ยกูดอมกูดอมไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้สวย ไม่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 เข้าไปข้างใน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเต็มเลยเต็มเลยไอ้เหี้ยบนบนบนนั่นน่ะบนนั่นน่ะข้างๆเห็นไหมเห็นไหมน่ะโอ้โหกลับไปก่อนกลับไปก่อน อ้า
ไอ้เดียวอยู่ในนั้นไอ้เดียวอยู่ในนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเห็นด้วย ก็สายนั่งเนียนนุสัตว์เลย
It's my mom.
ยังไม่ได้แม็กเลยว่ะตอนเนี้ย แม็ก เอ อาร์ ไปไหนหมดวะ
ใครแกะอะไรกินอ่ะ มาเหรอ
เฮ้ยมีคนยิง
ไอ อะไรนะ ขนมปังเนยนม
นอกวงนอกวง สวย ทางบ้านใช่ปะ
หนึ่งมาเนี่ย
แต่เฮ้ยรถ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  ไอ้เหี้ยไฟมา สวย
เล่นอยู่ครับ
มีสองมีสองเห็นสอง
แต่ช่วงนี้ทำทำอันนี้ให้ให้เจ๊
ตายเลยตายเลย ถือว่ายังไง มีเลยมีหลังเนินตรงนี้รถคันหนึ่ง เฮ้ยเราต้อง โอ้โหไอ้เหี้ยวงไปนู่น เอาไงเราจะขี่รถไปหรือเราจะเลาะไปตามทาง เลาะไปดีกว่า สวย มาร์คไหนเองยิงเมื่อกี้
ให้เครียดตอบเลย
เนี่ยบ้านนี้ก็มีว่ะ
แล้วเช้าวันนี้
เอ๊ะมีรถมีรถไหม้ว่ะ รถไหม้ไหลจากไหนอ่ะ อ๋อ
เช้ามาวันนี้ เท้าตัวเองเป็นไงบ้าง เท้าอ่ะที่เจ็บอ่ะเท้าอ่ะ
อยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
อืม
มักเหลืองตัวหนึ่ง
เห็นไหม ฟ้าฟ้า
มักเหลืองเล็งเหรอเล็งใครอ่ะเล็งคอปเตอร์เหรอ มันยังไม่เห็นแถวแถวกองฟางป่าวะ เสียงรถว่ะ อ๋อรถไปนู่นโอ้โห เอ้ยมักเหลืองมีนะระวังนะพี่อย่างนั้นอ่ะมันเล็งอยู่นะ เชื่อ โอ้โหเฮียว่าแล้ว มักเหลือง อืมลัมโบมึงขับ
มาจริงด้วยมาจริงด้วยมาจริงด้วย เตรียมนะ ล่วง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  ตายไหมตายเลยใช่ไหม อืม
เอามึงไม่เอาเองแบ็คเทพมึงเหรอ
เฮ้ยมีนี่ ที่แต่งกูใช้แม็กนี่รีโหลด
มันเห็นพวกถังข้างๆวะ มันจะมีถังแบบว่าถังเขียวๆอ่ะถังสโมกกี้ไบต์อ่ะ
อืมใช่อร่อยดีนะ
เออ นั่นแหละ เอาไว้ยิงสโมกกี้อ่ะเวลาเราไม่มีสโมก
สโมกี้นากาตะ
สโมกี้ไปอะไรนะหน้าหี เอ้ย มาถือไอ้โบ๊ะใส่หน้าคนแล้วเนี่ย
เนี่ยแม่งดื้อไงไอ้นี่
เอ้าคืออะไรเนาะ
ไอ้ลูกเสียง กลางซ้ายเว้ย เสียงซ้ายเสียงซ้าย
นั่นไง
นั่นไงบอกแล้วเสียงซ้ายบอกมันเอ๊ะ
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย มันง้างมา
หน้ากูเหลืองปลาแล้วกูว่าแล้ว
เอ้ย โอ้โห เชียเอ้ย เปิดเด้อ
ข้างในเหรอ ข้างในเหรอ
ดูกำแพงหลังหลังบ้าน
มึนเลยกูมึนเลยกูมึนเลย
มี ไอ้มันล้มตัวหนึ่งมันน่าจะบอกเพื่อนมันว่าวะ
มาเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเติมเลือดเสร็จแล้วไปไปเลย คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์มาได้ปะ
ขวยไร
เว้ย เหี้ย เดี๋ยวกูไปชมข้างบนก่อน
ใครของปืนใครแปะแปะเมื่อกี้ปืนใครแปะแปะเมื่อกี้
เว้ย